สวัสดีครับ ผมโอมจาก MaxideaStudio ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของวิธีการเลือกกลุ่มเป้าหมายในการทำโฆษณา Facebook Ad ยังไงให้แม่นยำ อยากรู้ก็เชิญชมเลยครับ ทุกครั้งเลยนะครับ เวลาที่เราคุยกันเรื่องของการจะเซตกลุ่มเป้าหมายในการลงโฆษณา Facebook ยังไงให้แม่นยำ มันจะมีสองคำถามหลักๆเกิดขึ้นมาเสมอเลยนะครับคำถามที่หนึ่งคือเราจะเลือกกลุ่มเป้าหมายยังไง หรือเราจะหากลุ่มเป้าหมายยังไงให้มันแม่นยำนะครับนั่นคือคำถามที่หนึ่งแล้วก็คำถามที่สองคือและไอ้ที่เราเลือกมาเนี่ยมันแม่นยำหรือไม่แม่นยำจริงหรือเปล่านะครับซึ่งในวันนี้ประเด็นที่ผมจะพูดเนี่ยผมจะพูดเรื่องของวิธีการเลือกยังไงให้มันแม่นยำนะครับ จำไว้เลยนะครับนี่คือทริคง่ายๆในการที่จะเลือกกลุ่มเป้าหมายในการลงโฆษณาบน Facebook Ad ของคุณนะครับหลักการมีอยู่ง่ายๆนะครับคือเลือกคนที่ต้องใช้สินค้าของคุณไม่ใช่เลือกคนที่สามารถใช้สินค้าของคุณได้อีกทีนะครับเลือกคนที่ต้องใช้สินค้าของคุณไม่ใช่เลือกคนที่สามารถใช้สินค้าของคุณได้ เลือกคนที่ต้องใช้สินค้าคืออะไรครับผมเลือกคนที่ต้องใช้สินค้าหมายถึงให้คุณเลือกหาคนที่มีพฤติกรรมหรือความน่าจะเป็นที่จะต้องใช้สินค้าและบริการของคุณผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติถ้าคุณเป็นร้านรับทำท่อมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ฮอนด้าคุณไม่ต้องไปหาทุกคนที่ขี่บิ๊กไบค์ คุณหาแค่คนที่ขี่บิ๊กไบค์ฮอนด้าก็พอแล้วเพราะเขาต้องใช้สินค้าและบริการของคุณนึกภาพออกใช่ไหมครับประมาณนี้นะครับอธิบายง่ายๆเลยคือคุณอยากได้ลูกค้าแบบไหนให้คุณสเปคไปเลยว่าคุณต้องการลูกค้าแบบนั้นแล้วยิงลูกยิงโฆษณาของคุณโฟกัสไปที่กลุ่มแบบนี้ไปเลยนะครับ คำถามคือครับทำไมเราถึงต้องใช้แนวคิดแบบนี้ในการเลือกกลุ่มเป้าหมายในการลงโฆษณาหรือหลายๆว่าอาจจะสงสัยว่าโอ้โหเราสามารถเลือก กลุ่มเป้าหมายในการลงโฆษณาได้ บีบละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอนะครับผมยืนยันตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าคุณใช้โฆษณา Facebook ทำการตลาด แนวคิดแบบนี้สามารถเอามาใช้ปฏิบัติในการทำงานจริงได้แน่นอนเพราะสิ่งหนึ่งเนี่ยที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับ Facebook เลยก็คือจุดแข็งที่สุดของตัว Facebook เนี่ยนะครับคือเขาเก่งมากเรื่องการเก็บพฤติกรรมของคน คราวนี้ผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับว่าหลักในการทำงานของ Facebook ที่บอกว่าเขาเก็บพฤติกรรมในการใช้งานของเราเนี่ยเขาใช้หลักอะไรบ้างในการเก็บข้อมูลผู้ใช้งาน Facebook นะครับซึ่งผมจะแบ่งหลักๆให้ เห็นภาพชัดๆง่ายๆเป็นสี่ข้อนะครับสี่ประเด็นหลักๆนะครับสี่ สี่ สี่ส่วนที่ Facebook เขาเก็บนะครับ อย่างแรกครับผม Facebook เขาเก็บข้อมูลจากข้อมูลในโปรไฟล์ Facebook เรานั่นแหละนะครับหลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องเพศนะครับอายุวันเกิดอะไรทำนองเนี้ยนะครับอันนี้คือ basic ที่ Facebook เขาต้องเก็บอยู่แล้วนะครับรวมไปจนถึงเกี่ยวกับ ข้อมูลต่างๆที่เรา add ในโปรไฟล์เรียนที่ไหนทำงานที่ไหนนะครับมีความสนใจอะไรชอบรายการทีวีแบบไหนอันเนี้ยนะครับคือในส่วนของข้อมูลที่เป็นในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์นะครับส่วนที่หนึ่งนะครับส่วนที่สองนะครับ Facebook เขาเก็บข้อมูลของเรานะครับจากข้อมูล จี พี เอส นะครับข้อมูล จี พี เอส คืออะไรครับในขณะที่เราออนไลน์มือถือบน Facebook เนี่ยนะครับ ขณะที่เขาเล่นตลอดเนี่ย Facebook ก็จะมีการเก็บ จี พี เอส location นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรู้ครับผมว่าคุณน่ะใช้ชีวิตอยู่ตรงไหนประจำประจำนะครับเดินทางอยู่ที่ไหนในหนึ่งวันประจำประจำเขาถึงพอทราบว่าทำไมคุณถึงทำงานที่นี่ทำไมบ้านคุณถึงอยู่ที่นี่หรือหลายๆคนที่สงสัยว่า Facebook มันรู้ได้ยังไงว่าใครที่อาศัยอยู่ในบริเวณตำแหน่งนี้ Facebook มันจะมีวิธี Verify จากข้อมูล จี พี เอส นี่แหละนะครับโดยเนี่ยถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ทุกวันวันละหลายชั่วโมงนะครับมันก็จะจำว่าโอเคคนคนนี้มีแนวโน้มนะที่จะต้องพักอาศัยอยู่ตรงนี้หรือถ้าคุณแบบพักอาศัยอยู่นี้แล้วคุณไปใช้ชีวิตอยู่ที่อื่นไปเที่ยวที่อื่น Facebook มันก็พอประเมินได้ว่าเอ้ยณขณะนี้คุณไปท่องเที่ยวอะไรทำนองนี้นี่คือส่วนของข้อมูล จี พี เอส นะครับนะครับส่วนที่สามครับผมคือพฤติกรรมนะครับแล้วก็ความเชื่อมโยงต่างๆในการใช้ Facebook ของเราอันนี้เกี่ยวกับเรื่องที่เราไปกดไลค์เพจที่ไหนเราเป็นเพื่อนกับใครเราชอบดูวิดีโอแบบไหนสนใจคอนเทนต์อะไรใช้เวลากับคอนเทนต์แบบไหนนานชอบกดไลค์อะไรชอบแชร์อะไรตรงนี้คือในส่วนของพฤติกรรมในการใช้งาน Facebook นะครับของของแต่ละคนเลยซึ่ง Facebook เขาจะแยกเลยครับหนึ่งต่อหนึ่งว่าแต่ละคนเนี่ยมีความชอบอะไรประเมินจากของพวกนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายครับผมคือ พฤติกรรมในการใช้ลิงก์เว็บไซต์หรือชอบหรือการกดลิงก์เว็บไซต์นะครับในขณะที่เราเล่น Facebook เนี่ยถ้าคุณมีการไปกดลิงก์เว็บไซต์นะครับออกไปที่ออกไปดูเว็บอีคอมเมิร์ซต่างๆออกไปดูเว็บอ่านข่าวต่างๆหรือออกไปที่ไหนก็แล้วแต่คุณสังเกตไหมทุกครั้งเลยเวลาที่คุณกด ดูลิงก์เนี่ย Facebook มันจะโหลดเหมือนโหลดสองครั้งนะครับจะมีแบบโหลดขึ้นหน้า Facebook ก่อนแล้วก็ดีดคุณพาออกไปออกไปจากตัว Facebook ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ได้ออกไปนะครับคุณก็แค่เล่นเว็บไซต์นั้นอยู่ในแอป Facebook นั่นแหละและไอ้ตัวเนี้ย Facebook เอามาเก็บเป็นพฤติกรรม ในการใช้ Facebook ของคุณนะครับซึ่งไอ้สี่ข้อที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับคือคร่าวๆที่เขาบอกเรานะว่าเขาเก็บจากอะไรนะครับ ที่เจ็บปวดที่สุดคือไอ้สี่อย่างเนี้ยนะครับมันถูกเอามาทำเป็นฐานข้อมูลในการทำการตลาด ของคนที่ใช้ Facebook Ad เรียกเรียกว่าฐานข้อมูลทางการตลาดของทาง Facebook เขาดีกว่านะครับนี่แหละคือหลักของมัน ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ผมบอกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมจึงเรียกวิธีการเซตกลุ่มเป้าหมายในการทำโฆษณา Facebook Ad นะครับว่าการเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบ People Based Targeting นะครับ People Based Targeting คืออะไรครับผม People Based Targeting คือการเลือกกลุ่มเป้าหมายในการลงโฆษณานะครับโดยการเอาข้อมูลหรือพฤติกรรมของคนที่เราต้องการเป็นตัวตั้งในการเลือกกลุ่มเป้าหมายอยากได้คนแบบไหนเลือกคนแบบนั้นอยากได้คนมีพฤติกรรมลักษณะไหนเลือกคนที่มีพฤติกรรมลักษณะนั้นนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาลองสาธิตให้ดูนะครับว่าวิธีการนะครับในการที่จะเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบ People Based Targeting เนี่ยมันมีวิธีการแบบไหนมีแนวคิดในการเลือกอย่างไรนะครับ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับสมมุติคุณขายแหวนแต่งงานคุณเปิดร้านคุณเปิดร้านขายแหวนแต่งงานนะครับซึ่งร้านขายแหวนแต่งงานเนี่ยของคุณมีสาขาอยู่ที่กรุงเทพและเชียงใหม่สมมุติมีสองสาขานะครับหลักการในการหากลุ่มลูกค้านะครับหรือการเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบ people based targeting เนี่ยคือการกำหนดพฤติกรรมไปเลยครับผมหลายคนเนี่ยนะครับเวลาที่พูดเรื่องแหวนแต่งงานขึ้นมาก็จะไปเริ่มอย่างนี้เลยสนใจ accessory แฟชั่น accessory jewelry diamond อะไรทำนองนี้ครับผมซึ่งการเซตกลุ่มเป้าหมายแบบนี้มันมันก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่มันกว้างไงผมผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ หลักของการเซตแบบเลือกทุกคนที่สามารถใช้สินค้าได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่ในทาง ปฏิบัติมันใช้งานได้ยากกับการลงโฆษณา Facebook นึกออกใช่ไหมครับคุณนึกคุณลองนึกสภาพนะครับสมมุติถ้าคุณขายแหวนแต่งงานแต่คุณไปเริ่มตรงโหมดที่เป็น jewelry jewelry หมายถึงทุกอย่าง ที่นับเป็นจิวเวลรี่รวมหมดเลยครับสร้อยคอ ต่างหูทุกสิ่งทุกอย่างนับเป็นเป็นแฟชั่น accessory เป็นที่มันมีเพชรอยู่ในนั้นอ่ะมันตีเป็น มันตีเป็น จิวเวลรี่หมดเลยซึ่ง คุณขายแค่แหวนแต่งงานคุณก็แค่ต้องการคนที่สนใจแหวนแต่งงานแค่นั้นเองนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเนี่ยคือความเข้าใจผิดของคนที่ลงโฆษณา Facebook แล้วไอ้ความเข้าใจผิดตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดปัญหาคือมันไม่ได้ผิดนะครับแต่ลักษณะส่วนใหญ่เวลาเราลงโฆษณาเรามักจะเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยทุกคนคนนั้นคนนี้สามารถใช้สินค้าได้ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันสามารถบีบหรือ scope ให้กลุ่มเป้าหมายมันแคบได้มากกว่านั้นเยอะมากๆเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรากลับมาที่ แหวนแต่งงานนะครับสมมุติร้าน คุณเป็นร้านขายแหวนแต่งงานนะครับ มีสาขาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่ วิธีการเซตแบบ people based targeting คือผมจะเลือกเลยเอาอย่างนี้งั้นผมหาคนที่กำลังจะแต่งงานที่ต้องอาศัยอยู่เฉพาะในเขตกรุงเทพหรือเชียงใหม่เท่านั้น ผมเลือกอย่างนี้เลยนะครับผมจะสเปคไว้ก่อนเลยว่าผมจะหาคนที่กำลังแต่งงานกำลังจะแต่งงานที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพหรือเชียงใหม่เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์เห็นโฆษณาผมคำถามคือเซตยังไงอ่ะลองฟังตามนะครับ ผมเลือกไปเลยกลุ่มคนที่น่าจะกำลังแต่งงานก็อ่ะใส่ไปอายุสักยี่สิบห้าปีถึงประมาณสักสามสิบปีผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะครับผู้หญิงผู้ชายก็ได้ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะขายสไตล์แหวนแบบไหนคุณก็อาจจะเลือกผู้หญิงผู้ชายก็ได้แต่นี่ผมอธิบายคร่าวๆก่อนอ่ะยี่สิบสามยี่อ่ะโอเคขออภัยนะครับยี่สิบห้านะครับถึงสามสิบ เลือกเป็นอายุก่อนชายหญิงก็ได้นะครับสองนะครับผมจะเลือกเลยว่าต้องอาศัยอยู่ในกรุงเทพ คือจังหวัดกรุงเทพหรือต้องอาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นหนึ่งนะครับใส่อายุเข้าไปนะครับเลือกเพศเข้าไปสามใส่ที่อยู่เข้าไปให้ชัดเจนนะครับหลังจากนั้นเรามาใส่ interest กันครับ interest ในการเซตเนี่ยผมก็จะเลือกเลย อ่ะต้องเป็นคนที่สนใจเรื่องแหวนแต่งงานนะครับต้องเป็นคนที่สนใจเรื่องแหวนแต่งงานนะครับสิ่งที่คุณต้องทำเพิ่มเพื่อที่จะหาคนที่กำลังแต่งงานคือถ้างั้นนอกจากกำลังสนใจแหวนแต่งงานต้องอยู่ในสถานะแบบ in relationship อะคือเหมือนกับว่าคบหากับใครสักคนอยู่เป็นตัวตั้งก่อนนะครับ เลือกอายุมาแล้วนะครับน่าจะตรงนะครับอ่ายี่สิบห้าถึงสามสิบ อยู่อยู่จังหวัดกรุงเทพหรือเชียงใหม่เท่านั้นนะครับ ต้องมีความสนใจในเรื่องของแหวนแต่งงานและต้อง อยู่ในสถานะแบบมีแฟนนะครับเท่านั้นไม่พอครับผมเราสามารถที่จะ ตั้งให้ Facebook กันคนที่แต่งงานแล้วออกใครที่อยู่ในสถานะแต่งงานแล้วจะไม่เห็นโฆษณาตัวนี้เนี่ยคือวิธีการเซต แบบที่หนึ่งนะครับถ้าคุณขายแหวนแต่งงานคุณสามารถเซตแบบนี้ได้เลย ตัวอย่างที่สองนะครับตัวอย่างที่สองนะครับสมมุติผมเปิดร้านขายส้มตำอยู่บนเกาะลีเป๊ะเลยนะครับถ้าผมเปิดร้านขายส้มตำอยู่บนเกาะลีเป๊ะถ้าผมจะเซตโฆษณา Facebook หลักคิดในการแบบคิดแบบ people based targeting เนี่ยผมก็จะคิดเลยว่าผมต้องการนักท่องเที่ยวที่ชอบกินส้มตำที่ ขณะนี้อยู่บนเกาะลีเป๊ะอ่ะถามว่าเซตยังไงนะครับนักท่องเที่ยวที่อยู่บนเกาะลีเป๊ะอ่ะก็อาจจะตีไปคร่าวๆได้เลยครับตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงอายุมากๆเลยคุณอาจจะใส่ไปเลยสิบแปดถึงสี่สิบชายหญิงก็ได้ใส่ไปคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะครับ พอคุณเซตแบบนี้เสร็จปุ๊บอย่างที่สิ่งสิ่งต่อไปที่คุณต้องทำนะครับคือการเซตคนที่กำลังท่องเที่ยวอยู่บนเกาะลีเป๊ะคือเราต้องการขายนักท่องเที่ยวใช่ไหมไม่ได้ขายคนที่อาศัยอยู่บนเกาะนั้นต้องการขายนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นการเซตไอตัวที่มันเป็น location อ่ะคุณต้องเซตคนที่กำลังเที่ยวอยู่ที่เกาะลีเป๊ะมันจะมีให้เลือกนะครับ Facebook คือเซตคนที่กำลังท่องเที่ยวอยู่บนเกาะลีเป๊ะนะครับถ้าถ้าคุณเลือกแบบนี้ปุ๊บคุณก็จะได้ละอายุสิบแปดถึงสี่สิบผู้ชายผู้หญิงที่กำลังท่องเที่ยวอยู่บนเกาะลีเป๊ะเท่านั้นละเอียดไม่พอครับผมเราใส่ interest เพิ่มเข้าไปอีกครับเราอยากได้คนที่ชอบกินส้มตำนะครับเราอยากได้คนที่ชอบกินส้มตำละเอียดพอยัง อธิบายตรงนี้ก่อนปกติเวลาทำร้านอาหารเนี่ยนะครับอันนี้คือเป็นทริคอย่างหนึ่งนะผมจะไม่ใส่ ประเภทอาหารนั้นๆขายอาหารอิตาเลียน คุณเด่นแค่สปาเกตตี้คุณใส่สปาเกตตี้ ขายอาหารไทยก็เช่นเดียวกันครับผมถ้าคุณใส่อาหารไทยหมายถึงอาหารไทยทุกอย่างต้มยำกุ้งข้าวผัดกะเพราทุกอย่างเป็นอาหารไทยหมดแต่นี่คุณขายส้มตำไงคุณโฟกัสไปเลยหาคนที่ชอบ กินส้มตำนะครับละเอียดพอยังส้มตำกินกับอะไรส้มตำกินกับไก่ย่างใช่ไหมถ้าอย่างนั้นต้องเป็นคนที่ชอบกินส้มตำและต้องชอบกินไก่ย่างด้วยคุณสามารถใส่ interest แบบนี้ได้เลยนะครับถ้าคุณเซตแบบนี้สิ่งที่คุณจะได้กลับมาคือผู้หญิงผู้ชายอายุ สิบแปดถึงสี่สิบ ที่ท่องเที่ยวอยู่บนเกาะลีเป๊ะที่ชอบกินส้มตำและต้องชอบกินไก่ย่างสองอย่างเลยนะนี่คือแบบบีบกันแคบสุดๆคือบีบจนเจอพฤติกรรมคนแบบในลักษณะแบบนี้ไปเลย พอมองภาพออกนะครับนี่คือตัวอย่างที่สองถ้าในกรณีคุณเปิดร้านอาหารนะครับไป adapt ใช้กับอาหารอื่นก็ได้นะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับลิปสติกครับผมเครื่องสำอางเนี่ยแหละครับยอดฮิตเลยนะครับตั้ง interest ยังไงนะครับสมมุติคุณเป็น ตัวแทน pre-order เป็นคนขาย pre-order สินค้านำเข้าจากเมืองจีนขายลิปของยี่ห้อ Chanel นะครับคุณก็เลือกเลยครับ ผู้หญิงอ่ะเอางี้ต้องต้องบอกก่อนคิดแบบ people based targeting ก่อนต้องคิดก่อนอยากได้คนแบบไหนเอาโอเคอยากได้สาวออฟฟิศที่สนใจลิปสติกและสนใจแบรนด์ Chanel นะครับและสนใจแบรนด์ Chanel เพราะเราขายลิปสติก Chanel นี่นะครับคราวนี้วิธี set set ยังไงลองเซตตามผมนะครับสาวออฟฟิศประมาณเท่าไหร่ดีอ่าอายุน่าจะเป็นสัก ยี่สิบสี่ ขึ้นไปจนถึงประมาณสัก สามสิบห้านะครับยี่สิบสี่ ปีขึ้นไปถึง สามสิบห้า ผู้หญิงนะครับอยากจะ scope หน่อยก็อาจจะบีบให้เป็นกรุงเทพอ่ะสาวออฟฟิศส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพอ่ะก็ใส่กรุงเทพเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเริ่มใส่ interest ครับผมคุณใส่ interest เข้าไปเลยครับลิปสติกครับผมลิป matte ลิป gloss lip liner ลิปอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับลิปสติกนะครับอาจจะอ้างอิงจากคุณลักษณะของสินค้าที่คุณใช้ก็ได้ว่าคุณลักษณะสินค้าที่ของตัวที่คุณขายเนี่ยนะครับมันเป็นลิปลักษณะไหนก็ใส่ลิปไปก่อนเห็นไหมครับนี่คืออย่างหนึ่งนะผมไม่เริ่มที่เครื่องสำอางนะครับเพราะถ้าเริ่มที่เครื่องสำอางคุณจะได้คนที่สนใจเครื่องสำอางทุกอย่างเราต้องการหาแค่คนที่จะซื้อลิปเพราะฉะนั้นเลือกที่ลิปสติกนะครับใส่ไปเลยลิป กี่คุณลักษณะตามสินค้าที่คุณขายใส่เข้าไปละเอียดพอไหมอย่างที่บอกครับเราขาย Chanel เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้เพิ่มเติมคือการบอกว่าอ่ะโอเคสนใจลิปสติกแล้วไม่พอต้องสนใจแบรนด์ Chanel ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณใส่ interest แบบนี้คุณจะได้เลยผู้หญิงอายุตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบห้า สนใจเรื่องเกี่ยวกับลิปสติกและสนใจแบรนด์ Chanel ซึ่งอย่างเงี้ยมันมีแนวโน้มสูงกว่าที่จะทำให้คุณเซตเจอกลุ่มเป้าหมายของคนที่อยากจะซื้อลิปสติก Chanel ไง พอมองภาพออกไหมครับ เห็นไหมครับทุกๆตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปจะมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนกันหมดเลยคือผมจะไม่พยายามเลือกกลุ่มเป้าหมายที่มันกว้างๆเลยนะครับโดยปกติเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็น trick อย่างหนึ่ง trick ที่ผมใช้ส่วนตัวแล้วกันปกติเวลาเรา set interest หรือเซตกลุ่มเป้าหมายในการลงโฆษณาเนี่ยคุณน่าจะลองเริ่มแบบการเซตแคบๆ scope บีบๆก่อนนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าในกรณีมันเซตบีบแล้วมันขายไม่ได้ค่อยๆคลายให้มัน ให้กลุ่มมันหลวมขึ้นนะครับหรือในกรณีนะครับถ้าสมมติว่าในกรณีคุณลงแบบบีบๆแล้วมันขายได้ ก็ปล่อยให้มันขายได้ไปจนรู้สึกว่ามันเริ่มหนืดๆอ่ะคุณค่อยขยับให้มันกว้างขึ้นนึกออกใช่ไหมยังไงยังไงอ่ะคิดไว้เป็นหลักในการเซตก่อนคือบีบให้แคบเอาไว้ก่อนเป็นหลักนะครับแล้วค่อยๆขยายให้จำเป็นแบบนี้ละกันนะครับ อ่ะโอเคครับผมถึงช่วงท้ายของคลิปละผมก็หวังว่านะครับข้อมูลหรือว่ารายละเอียดทั้งหมดที่ผมพูดไปในวิดีโอตัวนี้น่าจะช่วย ตอบคำถามให้กับหลายๆคนที่กำลังอาจจะแบบมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการตั้ง targeting ในการลงโฆษณา Facebook ของตัวเองอยู่ว่าจะเอายังไงนะครับหวังว่า แนวคิดที่ผมให้ไปน่าจะเอาไปใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์ได้นะครับยังไงเนี่ยถ้าใช้แล้วลองปรับดูแล้วมัน work ขึ้น ยังไงก็เอามาแชร์กันนะครับหรือถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารกับทุกท่านเนี่ยก็คือผมอยากจะบอกครับว่าการลงโฆษณา Facebook เนี่ยความแม่นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับสิ่งที่จะต้องทำให้ได้คือการทำยังไงก็ได้ให้คนที่ มีโอกาสเห็นโฆษณาของคุณ แล้วจะซื้อเห็นโฆษณามากที่สุด แล้วทำยังไงก็ได้ให้คนที่เห็นโฆษณาแล้วจะไม่ซื้อเขาไม่เห็นเพื่อเป็นการประหยัดงบในการลงโฆษณาของคุณนั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อสารนะครับ ยังไงก็ลองเอาวิธีการที่ผมให้ไปไปปรับใช้กันดูนะครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับที่ผมค้างมาตั้งแต่ตอนแรกเลยคือว่าเนี่ยเรารู้วิธีการเลือกกลุ่มเป้าหมายละ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้กลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกมาเนี่ยนะครับมันตรงไม่ตรงมันแม่นหรือไม่แม่นนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเราอยากจะรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายเราแม่นไม่แม่นเนี่ยนะครับ ในทางปฏิบัตินะครับ Facebook เนี่ยนะครับก็จะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งเรียกกันว่า Facebook Audience Insight นะครับซึ่งมันเอาไว้วิเคราะห์ตัวพฤติกรรมการใช้งานของของผู้ใช้ Facebook อ่ะซึ่งคุณสามารถใส่กลุ่มเป้าหมายในการลงโฆษณาเนี่ยเข้าไปตรวจได้ว่าเฮ้ยกลุ่มเป้าหมายที่คุณเลือกมาเนี่ยมันใช่คนแบบที่คุณต้องการหรือเปล่า ซึ่งตัวเนี้ยเดี๋ยวไว้ในโอกาสต่อๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาอธิบายให้ดูแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ไม่มีอะไรละนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยฝากกันฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ จะได้ทำมาให้ดูบ่อยๆช่วงนี้น่าจะบ่อยขึ้นละ เพราะว่า มีเวลาเยอะขึ้นแล้วจะพยายามทำคลิปมาให้ดูบ่อยๆนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการติดตามนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับผม สวัสดีครับ